เพลงจาก AI เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณเนี่ยเป็นหลักล้านเนี่ยทำได้จริงไหม ผมก็ต้องตอบแบบ เจ็บๆในใจลึกๆมากๆแล้วกันนะว่าแบบเออมันทำได้เว้ยมันทำได้จริงๆครับมันทำได้จริงๆคือ ในยุคที่แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยสร้างรายได้จากยอดวิวสร้างรายได้จากอ่าการที่มีคนเข้ามาดูเยอะๆการที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันทำได้จริงๆครับมันสามารถทำได้อยู่แล้วเว้ย เพลง AI เนี่ยผมต้องพูดว่ามันคือแบบ มันเหมือนการเรียกว่าตอนนี้ เรากำลังเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมเพลงที่เป็นแบบนี้ก็คือศิลปินที่ยังอยู่ได้เนี่ยคุณก็ต้องยอมรับนะคุณต้องยอมรับกับผมตรงๆนะว่าศิลปินที่ยังอยู่ได้ในทุกๆวันเนี่ยต้องใช้คำแรงหน่อยก็คือเป็นศิลปินที่กินบุญเก่าอ่ะเข้าใจปะชื่อเสียงเก่าที่สร้างมาหลายๆอย่างเพลงเก่าๆนู่นนี่นั่นก่อนที่จะมาสู่ยุคเปลี่ยนผ่านตอนนี้ที่เรียกว่ายุคที่แบบ AI เข้ามามีบทบาทอะไรมากมายขนาดนี้นะ นั่นแหละ ก็คือในยุคนี้ต้องพูดเลยว่าศิลปินที่จะสามารถอยู่ได้ แล้วก็สร้างผลงานสร้างเพลงของตัวเองแล้วอยู่ได้เนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นศิลปินที่ต้องมีค่ายมีสังกัดอะไม่งั้นเพลงของคุณอะมันจะไม่มีทางออกไปสู่หูหรือว่าสายตาของประชาชนได้เลยอะ ไม่ว่าเพลงคุณจะดีแค่ไหนหรือว่าแบบเพลงไม่ดียังไงแต่ง่ายๆเลยถ้าถ้าเกิดคุณมีค่ายมี contact มี connection กับหลายๆที่คุณก็สามารถเอาเพลงของคุณเนี่ยไปอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นรายการวิทยุการเปิดผ่านหูให้ฟังเยอะๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นการโฆษณาเพลงของคุณใช่ไหมแต่กลับกัน เราลองกลับมาที่ศิลปินอิสระที่เขาไม่มีค่าย ผมบอกเลยว่าตรงนี้มันเป็นการยากมากเลยนะที่เพลงหรือความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ย มันจะถูกปล่อยออกไปให้ใครหลายๆคนได้ฟังได้ยินได้คิดได้เห็นได้ตอบได้ชอบได้ไม่ชอบหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นการยากมากๆเว้ย เข้าใจป่ะอันนี้คือแยกนะแยกเป็นสองอย่างนะคือศิลปินที่มีค่ายมีสังกัดเขาก็จะมีการผลักดันในแบบของเขาแต่ถ้าเกิดเราเป็นศิลปินอิสระนู่นนี่นั่นการที่เพลงของเรามันจะไปอยู่นู่นนี่นั่นได้แต่มันก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆนะครับกว่าเพลงของเราเนี่ยมันจะไปเข้าหูคนฟังอย่างแท้จริงแล้วการที่มันไปเข้าหูคนฟังเนี่ยไม่ว่าเพลงของคุณจะดีแค่ไหนบางทีอ่ะมันก็อาจจะได้กระแสตอบรับที่ไม่ดีมันเลยทำให้ศิลปินหลายๆคนที่เป็นศิลปินอิสระเนี่ยปล่อยเพลงออกมาได้ไม่กี่เพลงกำลังแบบเฮ้ยเริ่มมีฐานแฟนคลับเริ่มมีคนชอบแต่สุดท้ายก็ต้องแพ้ภัยตัวเองด้วยความที่ว่าเราไม่ได้มี budget เยอะอะไรขนาดนั้นหรือว่าสิ่งที่ทำอยู่มันยังไม่สามารถหารายได้เข้ามาได้อะมันก็ทำให้ศิลปินรุ่นใหม่บางทีออกมาซิงเกิลเดียวแล้วก็หายไปเลยเยอะแยะไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่คลิปนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยฮะคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง AI นี่แหละ ทุกวันนี้นะครับผม AI เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทมากๆเลยนะอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปไปว่า AI อ่ะเพลง AI เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้หลักล้านให้คุณจริงไหม สร้างได้ครับ สร้างได้โอ้เจ็บหัวใจ คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสายครีเอทีฟใช่ไหมอ่าบางทีก็ทำเพลงทำนู่นหาข้อมูลทำคลิปนู่นนี่นั่นอะไรมาเล่ามาอะไรอย่างนี้เราก็ต้องพยายามครีเอทีฟว่าเอ้ยคนที่เขาเข้ามาดูเขาอยากดูอะไรอยากฟังอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่กลับกันครับนี่มันคืออุตสาหกรรมเพลง ซึ่งตอนนี้ AI เข้ามามีบทบาทมาก ก็เลยทำให้เริ่มมีคน หารายได้จากจุดนี้นะครับ แล้วมัน <laughs> แล้วแล้วถามว่ามันหาได้ไหมมันหาได้จริงๆคุณ เมื่อก่อนนะหลายๆ คนตอนที่ AI เข้ามาใหม่ๆ ในยุคเปลี่ยนผ่านเนี่ยหลายๆหลายๆคนเลยนะ ชอบคิดว่าแบบเฮ้ย เพลง AI เนี่ยมันคือการแบบเอาเพลงจากทั่วโลกเพลงดังๆ เพลงจากศิลปินดังๆ เสียงศิลปินดังๆ เนี่ย เอามาให้ AI มันเรียนรู้ พอมันเรียนรู้ปุ๊บอะเวลามันสร้างเสียงขึ้นมาใหม่ มันก็คือการอิงจากเพลงเก่าๆที่มันมีในประวัติศาสตร์ แบบนี้มันไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรอ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คุณต้องรู้ก่อนนะว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วเว้ย มันทำอะไรไม่ได้แล้วในตอนนี้ มันทำอะไรไม่ได้จริง ๆ เพราะ ทั่วโลกก็ยังไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับ AI ที่จะมาทำอะไรกับเรื่องพวกนี้ได้ดังนั้น เฮ้ยในช่วงนี้ผมไม่ได้อยากจะแบบส่งเสริมหรือบอกอะไรนะว่าแบบเฮ้ยน้ำขึ้นให้รีบตักนู่นนี่นั่นมันยังสร้างรายได้ได้จริงคือ มันทำอะไรไม่ได้แล้วจริง ๆนะครับผมแล้วที่สำคัญเลยนะ แพลตฟอร์มการ gen เพลง AI ต่างๆนะเว้ย เมื่อก่อนอะอ่ะหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยเวลาคุณ gen เพลง AI มาสักเพลงหนึ่งคุณ generate ขึ้นมาปึ้ง มันไม่ใช่ลิขสิทธิ์คุณ ใช่ มันไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของคุณ คุณไม่สามารถเอาไปสร้างรายได้ได้ ไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้เลย คุณเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ไม่ได้นั่นแหละ แต่คุณจะเอามาเปิดเล่นฟังนู่นนี่นั่นอะไรเอาไปโชว์เพื่อนเอาไปเอาไปฝึกร้องเพลงอะไรก็ทำได้ แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว หลาย ๆ แพลตฟอร์มที่ gen เพลง AI ขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณสมัครเป็นแบบ Pro อ่าแบบจ่ายเงินให้มันอ่ะแบบไม่ได้ไม่ได้ใช้ฟรีอ่ะเป็นแบบ Pro รายเดือนรายปีนู่นนี่นั่นก็ว่าไปอัปเกรดพรีเมียม มันจะบอกเลยเว้ยว่า คุณสามารถนำเพลงที่ generate โดย AI เนี้ยไปสร้างรายได้ได้ ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ oh my god เข้าใจปะแล้วทุกวันนี้แพลตฟอร์มต่างๆ ที่มันเป็นที่นิยมมากๆในโลก แล้วก็สร้างรายได้ให้คนทั่วโลกเนี่ย มันคือแพลตฟอร์มที่เน้นยอดวิวไง มันคือแพลตฟอร์มที่เน้นยอด engage เน้นยอดวิว เข้าใจปะดังนั้นการที่เราจะ gen เพลง AI ออกมาโดยการคลิกคลิกเดียว อ้าวแหมผมเหน็บอีกแล้ว ผมเหน็บอีกแล้วจะพยายามไม่เหน็บแล้วกันนะ คือ บางครั้งอ่ะ เรา gen AI เพลงคลิกคลิกเดียว ออกมาเลย สองร้อย กว่าเพลง ปึ้ง ในยุคแรกๆเนี่ยเหล่า life coach อ่ะเขาก็จะสอนว่าเฮ้ยนี่ไงเพลงแนวนี้มันขายได้เว้ยแนวไหนเอ่ยแนวไหนเอ่ยแนว lo-fi girl ไงที่แบบเป็นเพลง ambient เอาไว้เปิดในร้านกาแฟนี่นะเพลงสไตล์นี้ร้านกาแฟร้านอาหารเขาจะเปิดทุกวันเพลงนี้บางทีก็เปิดฟังก่อนนอนเปิดอ่านหนังสืออ่ะแล้วก็จะมาทำเพลง ambient กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ทำเลยโอ้ย gen ง่ายเลย gen ง่ายเลยก็บอกเลยว่าขอเป็นเพลง lo-fi สไตล์ ambient นู่นนี่นั่น gen ลงไปปึ้ง มาแล้ว ได้มาเป็น สิบ เพลงร้อยเพลงอ่ะแล้วเราก็ค่อยๆเอาแต่ละเพลงมาอัพลง channel เรานี่นะบอกเขียนไปว่าแบบเป็นเพลงเอาไว้ทำสมาธิบ้างเป็นเพลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะในยุคนั้นอะ YouTube มันยังไม่มีกฎเพื่อที่จะมาด้อยค่าปัญญาประดิษฐ์เลยดังนั้นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อประมาณปีที่แล้วแล้วกันอะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมี channel นะครับผมที่ออกมาเป็นเพลง lo-fi อะไรแบบนี้เยอะมาก เยอะโคตรๆเพลงสไตล์เต็มไปหมดเลย แล้วก็สร้างรายได้ได้จริงๆสร้างรายได้จริงๆแล้วก็จะมีการสร้างรายได้ได้จากแบบเป็น life coach สอนว่าแบบเอ้ยต้อง gen อย่างนี้นะแล้วก็ทำตามนี้นู่นนี่นั่นแต่ที่สำคัญที่ผมเจ็บใจคืออะไรรู้ป่ะไอ้พวกเนี้ยแม่งชอบเอา channel Lo-Fi Girl อ่ะซึ่งมันเป็น channel ที่เขาแบบ คือถ้าเกิดคุณรู้ประวัติ Lo-Fi Girl อ่ะเมื่อก่อนก่อนที่เขาจะมาทำเป็นแบบ lo-fi แบบเนี้ยเขาอ่ะจะไปขออนุญาตลิขสิทธิ์จากศิลปินหลายๆคนศิลปินอิสระทุกคนแล้วเอ้ยขอเอาเพลงมาใส่ใน channel ได้ไหมเดี๋ยวให้เครดิตนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมาเปิดวนอะไรเงี้ยแล้วคนก็จดจำได้ว่า channel Lo-Fi Girl คือ channel ที่เราจะมาฟังเพลงสบายๆชิลๆเนี่ยดันเอาสิ่งที่คนเขาคิดค้นสร้างสรรค์ขึ้นมาแต่เอามาสอนว่าใช้ AI ทำแบบนี้แล้วเนี่ยสร้างรายได้เห็นไหมเนี่ยดูยอดสิดูยอด engage จาก Lo-Fi Girl สิเขาได้เดือนนึงเป็นล้านด้วยนะ ผิดเรื่องแล้วอ่ะต่อต่อต่อ กลับมาที่เรื่อง AI ต่อ กลับมาที่เรื่อง AI ของเพลงต่อใช่ครับมันสร้างรายได้ได้แล้วก็แต่ในยุคนี้นะ YouTube เนี่ยมันเพิ่งออกกฎใหม่ได้ไม่นานเว้ย หลายๆคนที่แบบเป็นสาย Gen AI อะไรอย่างเงี้ยทำเพลง Gen AI อย่างเงี้ยก็แบบหวั่นๆนะใช่ไหมหวั่นกลัวแต่ถ้าเกิดคุณรู้ข้อเท็จจริงของไอ้กฎใหม่เนี่ย คือมันบอกว่า YouTube เนี่ยจะ ด้อยคุณค่าปัญญาประดิษฐ์ลงคลิปไหนที่เป็นคลิปที่แบบใช้ AI ในการพูด ไม่ว่าจะเป็นการเจนเสียงขึ้นมาแล้วก็เป็นภาพ AI ด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะลดคุณค่าให้มันแบบสร้างรายได้ไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป แต่คุณคิดนะเราเราเราลองคิดตามนิดนึง เอา AI มาจับ AI เนี่ยนะมันจับกันไม่ได้เลยเว้ยนี่มันคือการแมวไล่จับหนูที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มันจับกันไม่ได้หรอกในตอนเนี้ยเพราะว่าอะไรเขาบอกว่า กฎกฎของ YouTube เนี่ยเขาบอกว่า ไม่อยากให้มีเนื้อหาซ้ำเราจะลดคุณค่าเนื้อหาซ้ำอ่าไอเนื้อหาซ้ำพวกนี้มันอาจจะไปกระทบกับพวกเพลง AI ที่ generate มาเป็นแนว lo-fi เป็นแบบง่ายๆมีภาพภาพเดียวแล้วก็แบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ เพราะเราไม่ได้มีแค่ แพลตฟอร์ม generate เพลง AI เท่านั้นเรามีแพลตฟอร์ม generate เอ็ม วี generate ภาพ AI generate วิดีโอ AI ทำ สาม ดี อะไรทุกอย่างอลังการมากๆดังนั้น อันนี้ผมไปหาข้อมูลมาแล้วมันจริงจังมากตรงนี้คุณฟังเลยนะถ้าเกิดคุณใช้แพลตฟอร์มในการ gen เพลง AI ขึ้นมาหนึ่งเพลง สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปคือ ใช้แพลตฟอร์มในการ gen ภาพขึ้นมา แล้วก็ใช้แพลตฟอร์มในการทำให้มันเป็นภาพวิดีโอ กฎของ YouTube จะทำอะไรคุณไม่ได้เลยเว้ย ซึ่งข้อนี้ผมไม่อ่านมาผมผมก็รู้สึกตกใจแล้วก็เจ็บใจมากๆ เพราะว่าอะไร YouTube เนี่ยมันจะจับเฉพาะคลิปที่มีการทำภาพซ้ำๆใช้เสียง AI ซ้ำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณสามารถทำเพลง AI ที่มันเล่าเรื่องราว แล้วก็มี generate เอ็ม วี ที่มันเล่าเรื่องราวแบบไม่ได้ใช้ภาพซ้ำๆกันเยอะๆ มันจะจับไม่ได้ ดังนั้นคุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ คุณสร้างรายได้ได้เลย จริงๆ แล้วที่สำคัญคุณสามารถผลิตอะไรแบบนี้ออกมาได้วันละเป็นสิบเพลง เป็นร้อยเพลง เป็นพันเพลงก็ทำได้ นี่แหละมันคือสิ่งที่น่าเจ็บปวด แต่ก็มันก็ ในเมื่อมันสร้างรายได้ได้จริงๆอ่ะผมก็ไม่สามารถที่จะไปแบบบอกใครได้ว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่จริง มันไม่เรียว มันไม่ศิลปิน มันไม่ครีเอทีฟแบบก็บอกไม่ได้ เพราะในยุคนี้ปากท้องมันสำคัญ ใช่ไหมปากท้องมันสำคัญก็เลยอ่ะก็เราเราเราก็เลยต้องปล่อยปล่อยไป แต่ในอนาคต มันอาจจะมี AI ของระบบแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ เก่งมากขึ้นสามารถดูได้แบบว่าเฮ้ยอันนี้ทำจาก AI แต่คุณก็อย่าลืมสิว่าแพลตฟอร์มยอดวิวอ่ะแพลตฟอร์มที่หารายได้จากยอดวิวต่างๆ มันไม่ได้การันตีคุณภาพจากยอดวิวอย่าง มันการันตีจากคนติดตามด้วย ดังนั้นถ้าเกิดสักวันหนึ่งเพลงที่คุณทำจาก AI หรือว่า คอนเทนต์ต่างๆที่คุณทำจาก AI มันดังมากๆ แต่แล้ววันหนึ่ง AI ของพวกกฎกฎจากเว็บต่างๆ ที่เราทำคลิปไปใส่ไปลงเพื่อสร้างรายได้เนี่ย มันจับได้ว่าอันเนี้ยเฮ้ยทำจาก AI นะ เราจะด้อยคุณค่าคุณลง ปิดการสร้างรายได้ของคุณซะปิดปึ้ง แต่อย่าลืมสิเราเราไอ้พวกแพลตฟอร์มยอดวิวพวกนี้เราไม่ได้ ทำมาเพื่อให้ได้แค่ยอดวิวอย่างเดียว เราทำเพื่อให้มีผู้ติดตาม ดังนั้นต่อให้เกิดการปิดสร้างรายได้ ไปแค่คลิปสองคลิป หรือว่านู่นนี่นั่นยังไงเราก็ยังมีผู้ติดตามอยู่ไง คุณลองสังเกตดิว่าแบบทุกวันนี้ channel ที่ทำผลงาน AI ไม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน TikTok YouTube Reel ต่างๆ คลิปสั้น คลิปยาวอะไรก็ว่ากันไป มันก็ยังได้รับ engagement อยู่ตลอดเวลา ยอดวิวอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหม ดังนั้นไอ้พวกแพลตฟอร์มที่มันได้รายได้จากยอดวิวเนี่ยมันทำมันก็ยังทำได้ไปเรื่อยๆ ไอ้พวกกฎต่างๆนู่นนี่นั่นมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ มันก็เลยแบบนั่นแหละ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นอะไรแบบนี้ทุกวันนี้นะครับผม ศิลปินจริงๆ ผมไม่อยากจะบอกว่าศิลปินจริงหรือว่า content creative จริงๆ จะตายนะ ผมแค่อยากจะบอกว่าต้องปรับตัวแล้วว่ะ มันต้องปรับตัวแล้ว คุณจะเอามานั่งแบบน้อยใจนู่นนี่นั่นไอ้พวกนี้มันของปลอม ไอ้พวกนี้แม่งไม่เก่งไม่มีทฤษฎีดนตรีไม่มีนู่นนี่นั่นแต่มันก็ทำเพลงนู่นนี่นั่น เราไม่จะไม่ยอมใช้ ไม่ได้แล้ว ต้องปรับตัวแล้ว มันต้องปรับตัวจริงๆ เพราะมันสร้างรายได้ให้เขาได้ เขาก็เลยเลือกที่จะทำแบบนี้ แล้วคุณมามัวแต่พูดนู่นนี่นั่นกดดันด่าเขานู่นนี่นั่นมาบอกว่าแบบไม่ใช่ของจริงนู่นนี่นั่น แต่คุณไม่มี จะแดกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็นั่นแหละ มันแตกต่างกันนะใช่ไหมดังนั้นมันก็คือนี่แหละ AI อ่ะมันสามารถทำได้จริงๆ ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นการชี้โพรงให้กระรอกแต่อย่างใดนะที่ผมบอกว่าแบบแค่คุณทำ generate เพลงขึ้นมา แล้วก็ generate เอ็ม วี ให้มันมีการเล่าเรื่องนู่นนี่นั่น AI มันก็ไม่สามารถจับได้แล้วว่าเป็นคลิปที่เป็นคอนเทนต์ซ้ำหรือว่าสร้างโดย AI อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ดังนั้นในโลกยุคนี้ที่เศรษฐกิจก็ไม่ดีปากท้องเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นก็ ว่ากันไม่ได้ <laughs> มันว่ากันไม่ได้ นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมใครมีความคิดเห็นส่วนตัวของคุณยังไงก็ลองมาอธิบายให้ผมฟังด้วยแล้วกันนะ คุยกันอย่างแบบอิสระชนนะครับผมผมเคารพในทุกๆอ่าทุกๆคอมเมนต์ทุกๆความเห็นเลยแล้วกันนะแต่พิมพ์พิมพ์สุภาพหน่อยกันแล้วกันนะ ก็ นั่นแหละครับ ตอบคำถามจากต้นคลิป ทำได้ AI ทำเพลง generate เพลงขึ้นมาสร้างรายได้หลักล้านทำได้ ครับผม แล้วตอนนี้ทำได้อยู่ไหม ก็ยังทำได้ ทำได้แนบเนียนเลยนะครับผม ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปอะไรแบบนี้มานั่งคุยกันมาฟังผมระเบาระบงระบายนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวจะมีคลิปแบบนี้มาเยอะเลย นะ ก็ถือว่ามาฟังพี่หนวดบ่นไปแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel LYNNX นะครับ ตอนแรกไม่ได้พูดก็ฝาก Channel LYNNX ไปด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย